บ่มีผู้ใดแน่ดีเนาะนักเนาะ คือ ยังไงล่ะ คือ นักวิชาการ นักปรัชญาโวหาร เรียนรู้เยอะแต่ปฏิบัติน้อยสิ มันมิจฉาทิฏฐิเลยนะ ถ้าเรารู้เยอะ แล้วปฏิบัติน้อยนี่ไม่ถูกนะหลวงปู่ดูลบอกว่าพูดน้อย กินน้อยนอนน้อยปฏิบัติเยอะจริงไหมล่ะโอวาทของหลวงปู่ดูล แต่เรานี่โอ้โห มหา9ประโยคหรือ11ประโยคก็ไม่รู้แหละ <laughs> ไม่งั้นพวก โรงพิมพ์ พระไตรปิฎก ก็บรรลุธรรมสิ เขารู้ทุกตัวอักษรนะ เขารู้คอมเมนต์แล้วเขียนผิดเขียนถูกเขารู้อยู่ตรงนั้นเลยเขารู้ทุกตัวอักษร แล้วทำไมเขาภาวนาไม่เป็น แต่เรื่องความรู้ แบบนักวิชาการพวกปรัชญา ไม่มีใครเทียมเขาได้ จริงไหม แต่ถ้าเราไม่ต้องเรียนรู้เยอะแค่เรียนรู้ลม เรียนรู้กับตัวเอง มันมีประโยชน์ ถ้ารู้เยอะปฏิบัติน้อยมันมีโทษ โทษคืออัตตา มานะทิฏฐิความเห็นต่างนี่แหละ แล้วมานะการสำคัญตนนี้ก็เพิ่มนี่ จริงไหม เพิ่มเลยแล้วใครจะเอาลงถ้าตัวเองไม่ยอมรับ ถ้าไปสังเกตคนอื่นถ้าเรียนรู้แล้วสังเกตคนอื่นแล้วจ้องจับผิดคนอื่นนะ อันนี้ตัวร้ายหรือมิจฉาแท้ๆเลย <laughs> แล้วไม่เห็นมุมของตัวเองแล้วตัวเองจะแก้ไขตัวเองได้ไงพระพุทธเจ้าให้ฝึกตน อัตตหิคือช่วยเหลือตนเอง คือปฏิบัติ ต้องอยู่กับตัวเองไง เรียนรู้กับสภาวะจิตใจตัวเองอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนี่แหละ ถ้าจะไปเรียนรู้เอาสภาวะเอาการตำหนิหรือจับจ้องจับผิดคนอื่น คือมันเป็นโทษ พระพุทธเจ้าบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นทำสิ่งไหนก็ทำถ้ามันไม่เป็นโทษภายหลังเราทำจริงไหม เนาะ เห็นด้วยไหม <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ นักปฏิบัติ ไม่มีใครเก่งไม่เก่งหรอก แค่รู้ตัวเองก็พอ ขัดเกลาจิตใจตัวเองก็พอแล้ว ไม่ต้องไป อวดภูมิรู้หรือ พูดแบบ นักวิชาการ สังคมก็เป็นแบบนั้นเนาะ ไม่งั้นไอ้พวกนักวิชาการทั้งหลายนี่แหละ ที่ทะเลาะกัน จริงไหม ก็ เรียนสูงๆใช่ไหมล่ะ อย่างหลวงตานี่จบแค่ป.4 ความรู้ไม่มีหรอก แต่รู้ตนเองก็พอได้อยู่ <laughs> จริงไหม เนาะ โอ้ย แล้วถามนู่นนี่นั่นก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าไม่เข้าใจตัวเอง เพราะว่าไม่เคยเห็นมุมของตัวเองไง แล้วอยากรู้เรื่องของคนอื่น นั่นคืออุปนิสัยของนักวิชาการ พวกความรู้เยอะ ไม่มีการถ่อมตน สัมมาคารวะ แล้วพูดถึงสัมมาด้วยนะ สัมมา มันต้องสัมมาทิฏฐินู่นนี่นั่น สัมมาทิฏฐิคืออะไร ความเห็นชอบ และตัวเองเห็นชอบไม่ได้เห็นคนเดียว แล้วก็ดันทุรังอยู่ <laughs> คนอื่นก็ไม่เห็นด้วยแล้ว เห็น เฉพาะตนน่ะ ตนน่ะมันผิดกับคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ปริยัตินั้นถูก แต่ นานาจิตตังไม่เหมือนกัน ความเห็นต่างก็ย่อมมี แล้วจริตคนก็ไม่เหมือนกัน จริงไหม แต่ละคนเจอสภาวะของการปฏิบัติ ในรูปแบบไหนก็ตาม ไม่เหมือนกัน แต่อาการแต่ละคนเล่าสภาวะมาก็ไม่เหมือนกันไง เพราะว่ากรรมวาระกรรมของคนไม่เหมือนกันไง กรรมก็เลยจัดสรรมาไม่เหมือนกัน แล้วแต่สร้างเหตุมา จริงไหมล่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ เรา คนอื่นไม่เข้าใจเราไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้เราเข้าใจตนเอง เนาะ ถ้าเรา เกลียดคนอื่น เราหนี หนีได้อยู่ แต่คนอื่นเป็นคนไม่ดี เราหนีได้อยู่ แต่เราเป็นคนไม่ดีนะ จะหนีไปไหน มันถอดทิ้งเหมือนกับเสื้อผ้าไม่ได้นะ มันอยู่ในใจนะ ชั่วดีอยู่ในใจ ความเห็นต่างก็อยู่ในใจ ความรู้สึกผิดหรือถูก มิจฉาหรือสัมมาก็อยู่ในใจทั้งหมด โลภโกรธหลงก็อยู่ในใจ จริงไหม แล้วเราถ้าไม่เรียนรู้จากใจตัวเอง ไม่มีสติแน่ใจรักษาใจตัวเอง จะทำไง จะเป็นนักปฏิบัติแบบไหนชนิดไหน ประเภทไหน จริงไหม ประเภทกขคงไง คนอื่นไม่รู้ก็ช่างเขา ช่างเขาเถอะ แต่เรารู้เรา รู้เราเอา ถูก เราจะได้คำนวณถูกต้องไง ถ้ารู้เขาแล้วไม่รู้เราคำนวณไม่ถูก อันนั้นไม่ใช่สติ อันนั้นมิจฉาทิฏฐิ คือมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดแน่นอน จริงไหมล่ะ เนาะ ไม่มีคำถามก็จะไม่มีคำถาม แต่มีคำถามไม่รู้จบก็ไม่อยากให้ถาม เพราะว่าไม่ยอมรับคำตอบไง ถามแล้วไม่ยอมรับคำตอบ คือ เสนอขายอย่างเดียว โอ้ มันไม่คือเนาะ แล้วคนไม่ซื้อล่ะ มันจะมีประโยชน์ไหมล่ะ เวลาขายของก็ต้องมีคนสนใจเขาซื้อไหมล่ะ เป็นเซลแมนก็ต้องเสนอสินค้าที่เขา ถูกจริตเขาหน่อย อะไรประมาณนี้ จริงไหม ถ้าจะพูด สวนทางกับความรู้สึกคน มันความเชื่อส่วนบุคคลนี่มันคือ มานะ คือหลงนะ ถ้ามีความศรัทธาความเชื่อแบบสากล ก็พอถัวเฉลี่ยจริงไหม โอ้ยหลวงตา เมื่อก่อนหลวงตาโอ้ย ไม่ต้องพูดถึงหรอกทิฏฐิมานะ หาคนเอาลงยากเหมือนกัน พูดถึงตัวเองเนาะอย่าไปพูดถึงคนอื่น พูดถึงตัวเอง คือประกาศหาว่าใครจะมาทำให้หลวงตาลง ครูบาอาจารย์ที่ไหนกรรมฐานกลายพันธุ์ไม่ต้องอยู่ห่าง แล้วพอเห็นโง่ของตัวเองเท่านั้นแหละ มันหายไง ทิฏฐิมานะมันลดเยอะลดฮวบฮาบเลยแหละ ถ้าคนเรานักปฏิบัตินักภาวนาถ้าไม่เห็นตัวเองก็ยังภาวนาไม่เป็น มันต้องเห็นตัวเองภาวนาให้ดูจิตใจตัวเองดูอารมณ์ตัวเองดูความรู้สึกตัวเองทุกอย่างอย่าเพิ่งเชื่อมัน เห็นสักแต่ว่าก่อน เห็นว่ามันเที่ยงไหม แล้วเวลาเราโมโหเวลา มีโทสะมานี่อารมณ์นั้นมันอยู่นานไหม หรือว่าเราเสวยมันไปตลอดชีวิต หรือว่ามันเป็นหายหาย โทสะจริต โอ้โห มีโทสะเป็นเจ้าเรือน ใครแตะนิดแตะหน่อยก็โมโหฉุนเฉียวตลอด ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญอะไรประมาณนี้ เราจะได้รู้ตัวเองไง จริงไหม เราจะรู้เป็นปัจจตัง นี่อารมณ์เรานะ แล้ว เวลาคนมากระทบนะ สิ่งผัสสะมากระทบเนี่ยเรารู้เลยว่า มันตะหงิดตะหงิดเข้ามาแล้วนะ อยู่ห่างนะ ถ้าเขาไม่หนีเราหนีไง <laughs> ไปที่ไหนก็ได้ เลี่ยงไปก่อนไง นั่นแหละคือรู้ตัวเอง รู้ผัสสะ รู้ตัวเอง แล้วเราก็จะได้ผ่อนคลายตัวเองไง คือเราจะไม่ได้สร้างเหตุที่ชั่วนะ เสริมไอ้สิ่งที่มันไม่ดีเข้าจิตใจ แล้วส่วนใหญ่คนเราเจอไม่รู้จริงหรือไม่จริง ได้ข่าวว่าเขานินทาว่าร้ายคนนู่นนี่นั่นนินทาเรา โอ้โห อยากเจอหน้าจังแล้วจะ ซัดมันให้เต็มที่เลย อะไรประมาณนี้ จริงไหมล่ะ <laughs> พอไม่รู้จริงหรือปลอม ไม่รู้จริงหรือเท็จ เราก็ยังไม่รู้ ถึงจะเขาจะพูดจริง แต่เรารู้ตัวเอง เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด มันจะไปหงุดหงิดทำไม นี่เขาใส่ของเราไม่ถูกแล้วนะ <laughs> ถ้าเราไป ไม่รู้กระแสนิดกระแสหน่อยเราก็ไหลไปอารมณ์ไป พัวพันกับอาการนั่นแหละ นั่นแหละคือเราโดนของเขาแล้วล่ะ ให้ค่าให้โทษสิ่งที่มันมีโทษแล้วแหละ เป็นไหม เคยเป็นไหมโยมเคยเป็นไหม <laughs> พอก็พูดถากๆเสียดๆนี่โอ้โห ออกรับโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ใจทันทีเลย <laughs> มันก็ถูกตัวเนาะ <laughs> แล้ว ก็ชอบพูดว่า เราเรียนมาเยอะ รู้เยอะ เรามีปัญญาเราจบปต ปทนะ อะไรประมาณ มันสำคัญตน ไม่ให้ใครแตะไม่ให้ใครต้อง นี่ความรู้เราดีสูง เราเรียนสูง และโรงเรียนเกรดเฉลี่ยของโรงเรียนเราก็อันดับ 1 อันดับ 2 ต้นๆ อะไรประมาณนี้ มานะทั้งนั้นเลย คนเราก็ต้องเห็น นี่ถ้าไม่เห็นมุมนี้ก็จะภาวนายาก จะไปไหนก็ตามมันต้องเป็นเอกเป็นหนึ่ง คือหนึ่งในตองอู ไม่ยอมรับความจริงเลย จริงไหม <laughs> ก็ต้องเป็นหนึ่ง เต็งหนึ่งแหละ ไปไหนก็ตามเต็งหนึ่งเลย อันนั้นคือไม่รู้ตัวเองที่แท้จริง รู้แต่จะเอาชนะคนอื่น แต่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคือชนะใจตัวเอง ชัยชนะใจตัวเองนี่แหละชนะดีมากเลย และเราไม่ ฟาดงวงฟาดงากับใครเลย นักปฏิบัติธรรมเราเนาะ นักภาวนาเนาะ สังเกตเลย สังเกตตัวเองนี่แหละ ภาวนาให้ดูเจ้าของหรือดูตัวเอง นะ แล้วถ้าเราดี เราเดือดร้อนทำไมเขาพูด จริงไหม จะไปเดือดร้อนทำไม มันไม่ใช่เรา ถ้าเราออกไปรับนั่นแหละ เรานั่นแหละ พระพุทธเจ้าว่า ทีแรกมันก็ผิดมันก็ชั่วอีกคนหนึ่ง แต่อีกคนไปใส่ใจในอารมณ์นั้นนั่นแหละมันก็ชั่วพอกัน จริงไหม ถ้าเราไม่ข้องเกี่ยวกับสภาวะนั้นคือไม่โดนหรอก คือเขาพูดไม่ใช่เรา นั่นเขาพูด ก็ช่างเขา ทำได้ไหม เนี่ย มันฝืนความรู้สึกนี่คือมันก็ทุกข์นะ ทุกข์มากเหมือนกัน ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะอยากเอาชนะเขา อย่าให้ถึงคิวกูนะถ้ากูจวกมึงนะมึงยับนะอะไรประมาณนี้ ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย เนาะ แล้วจิตเรามันจะเป็นธรรมไหมล่ะ นั่นแหละ คำว่าเราไปปฏิบัติธรรมมานะพอเขาแย่นิดแย่หน่อยโอ้โห เขาก็รู้ แผลที่เขาจะแทงอ่ะ นักปฏิบัตินี่ยิ่งตัวร้ายเลยแหละไม่ได้เกี่ยวกับผ้าขาวหรือ สีอะไรก็ตาม ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับสี มันเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับจิตเราเกี่ยวกับสติ ถ้ามีสตินะไม่เกี่ยวกับสีเลย ถ้าเราไม่ใส่ใจสักอย่าง คำนินทาหรือ สรรเสริญ ไม่เข้าถึงใจเราเลย ไม่มากระทบใจเราเลย เราถึงฝึกอยู่กับลมไง ถ้ามันไหลไม่ใช่ว่าเราตามนะ พอรู้ว่ามันคิดถึงรู้ไม่ใช่นะ พอมันจะคิดพอมันจะแวบนี่เรารู้ทันนะ นั่นแหละถึงว่าเรามีสติ ถึงใช่สติ มันจะเห็นทันไงรู้คำว่ารู้เท่าทันก็แบบนี้ไง ถ้ารู้แล้วก็รู้อยู่เห็นอยู่ความคิดแต่มันคิดไปแล้วอ่ะ มันเบ็ดเสร็จไปแล้วกรรมก็สำเร็จไปแล้วไง เราถึงรู้ว่าเราคิดผิด มันผ่านเป็นอดีตไปแล้วนะขณะปัจจุบันมันเลยไปแล้วนะ แล้วใครจะ ย้อนหลังไปแก้อดีตอ่ะ มันแก้ไม่ได้ไง เนาะ แล้วถ้าเราฝึกสติฝึกอานาปานสติ นี่ชื่อมันนะอานาปานสติแต่ถ้าเราเอาความรู้สึกกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจ ไม่สิ่งที่มากระทบสิ่งที่ภาษาอายตนะเพราะว่าเรามีธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่เป็นปกติแล้วทุกคนก็มีแล้วอายตนะมันก็มีอยู่แล้ว เราเห็นมันมากระทบรูปมากระทบเสียงมากระทบกลิ่นมากระทบ รสมากระทบ โผฏฐัพพะคืออาการเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวมากระทบเรารู้เท่าทันเราอยู่กับลม เราไม่ไหลตามแล้วก็ไม่ปรุงต่อนั่นแหละคือเรามีสติอยู่ ระลึกรู้อยู่ ว่าทุกอย่างมันก็มีทุกอย่างมันก็เป็นธรรมชาติมันก็ปกติเราจะฝืนธรรมชาติไปทำไมปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติมัน จริงไหมล่ะ แล้วเราก็คอยสังเกตอยู่กับลมหายใจ ก็ทำไปอย่างนี้แหละช้านานก็ไม่เป็นไร อย่าไปอยากได้ อยากเมื่อไหร่มันจะสงบยิ่งกังวลนั่นแหละยิ่งไม่สงบแต่เราภาวนาไม่ได้เอาสงบ แต่ต้องเห็นความสงบ แต่ต้องทำความสงบให้ได้ ต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการกระทำคืออยู่กับลมหายใจ มันจะพัฒนาของมันเองยิ่ง พัฒนาลมยิ่งพัฒนาจิตหรือสติ ถ้าจิตกับสติรวมกันมันก็เป็นพุทธะได้ จิตคือพุทธะที่เขาพูดกัน สติเป็นพุทธะคือเขาพูดกัน และเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรคือสติอะไรคือจิต อะไรคือปัญญา แล้วระบบภาวนาระเบียบภาวนาระบบภาวนาเราก็ไม่รู้เราไปวัดก็ไปทำบุญไปทำทาน เราไม่เคยสังเกตอารมณ์ อาการความรู้สึก พออาการอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเราก็เชื่อไหลไปทุกสภาวะ เราก็เลยไม่ได้สังเกตตัวเองเลยก็มีแต่ออกไปข้างนอกคำว่าสมุทัยส่งจิตออกนอก นี่ถ้าเราทำเราเห็นชื่อมันจะตามมาจริงไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าเอาชื่อเขียนชื่อประกาศล่วงหน้าและตัวเองยังไม่ได้ทำอะไรถ้าเราจะจับโจรรู้แต่ชื่อ จับมันได้ไหมโจรไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง มันอาจจะอยู่ข้างๆเราก็ได้จริงไหม <laughs> เนาะ เราต้องรู้สิ รู้ว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรเนาะ รู้ว่าตัวอะไรคือเหี้ย ตัวอะไรปวดจริงไหมล่ะ เราถึงจะตีมันทันถึงจะจับมันถูกจริงไหม ถ้าจะเหมาเหี้ยไปทุกอย่างมันไม่ใช่เหี้ยก็มีจริงไหมล่ะ เราจะเหมาเข่งเลยคือเรายังเข้าใจผิดแล้วก็ตัวเองแบบนี้ล่ะมันยัง ใช้ไม่ได้อยู่ เนาะ เนาะ จริงไหม เข้าใจไหม นั่นแหละประมาณนั้นแหละ คำว่าธรรมะมันไม่เยอะ ไม่เยอะหรอก แต่ความสงสัยมันเยอะ จริงไหม ถ้าเข้าใจนิดเดียว ความเข้าใจนิดเดียวเอง ถ้ามันเข้าถึงใจนิดเดียวก็โอเคแล้ว แต่ความสงสัยมันบังเยอะไง รู้เยอะแล้วพูดไปไม่ตรงสเต็ปของตัวเองไง โอ้ มันเห็นต่างเลย เพราะว่าเราเคยศึกษาเรียนรู้มันไม่ใช่อย่างนี้นี่ แล้วครูบาอาจารย์เล่าเราคือเล่าสภาวะของตัวเองไม่เคย สแกนจิตคนไปเล่าสภาวะจิตอื่น จริงไหมล่ะ เราก็เข้าตัวเองเห็นตัวเองรู้ตัวเองมีสติปัญญาภูมิปัญญาเข้าตัวเองแล้วก็เล่าสภาวะตัวเองการปฏิบัติ ปฏิบัติจริงเห็นจริงเห็นสภาวะความโลภโกรธหลงของตัวเอง ไม่ได้ก้าวก่ายคนอื่นไม่ได้พาดพิงไม่ได้โฟกัสใครเลยอะไรประมาณนี้จริงไหมล่ะ แล้วมันก็ไม่ตรงกับคนอื่นเพราะว่าจริตมันไม่เหมือนกันคือจิตกับจริตมันคนละตัวกัน คือจิตก็จิตเดิมมันก็ปกติจริงไหม พออุปนิสัยเราทำซ้ำๆทำบ่อยๆแล้วเป็นอุปนิสัย นั่นแหละคือจริต เธอจงระวังความคิด เพราะความคิดจะเป็นความเคยชินเธอจงระวังความเคยชินมันจะเป็นอุปนิสัย สังเกตตัวเองเลยเราเคยทำอะไรซ้ำๆเนี่ย เวลาเราขัดขืนไม่อยากจะทำโอ้มันบีบจิตบีบใจมันทรมานนั่นแหละคืออาการทุกขเวทนา ถ้าเราอยู่กับตัวเองเราจะรู้เลยว่าเราต้องการแบบไหนอะไรยังไงบ้างนั่นแหละเราก็ทำ ถ้ามันไม่ผิดธรรมวินัยไม่ผิดศีลไม่ผิดสติปัญญา ไม่ผิดอรรถผิดธรรมไม่ผิดคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วต่อไปเราก็คงจะไม่สงสัยลังเลในคำสอนของพระพุทธเจ้า คำว่าญาณทัศนะนี่คือ ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปามาส แล้วศีลพัตตปามาสแปลว่ายังไงแล้ววิจิกิจฉาแปลว่าอะไร แล้วสักกายทิฏฐิคืออะไร ถ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้ตัวเองแล้วใครจะไปรู้ล่ะ รู้ปริยัติถ้าไม่รู้มีการปฏิบัติมันก็หลงไง มิจฉาทิฏฐิเข้ามาครองเลยครองจิตครองใจเรา เราก็เห็นต่างแน่นอนมันเห็นตรงกับกันข้าม กับสัมมามิจฉาคือตรงกันข้ามกับสัมมา ถ้าเรายังไม่เห็นตรง เห็นตรงกับความเป็นจริง แล้วเรามาฝึก อยู่กับลม ทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริงก็เท่านั้น ถ้าทำความเห็นตรงกับความเป็นจริงในขณะปัจจุบันมันเกิดยังไงมันดับยังไง เราเห็นตรงกับความเป็นจริง นั่นแหละคือ สัมมา เราฝึกจิตให้จิตเรามันเป็นสัมมาถึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมหรือภาวนาจริงไหมล่ะ <laughs> เนาะ เราเลยเห็นต่างเห็นผิดอยู่บอกว่าเราเคยภาวนาวัดไหนเราเคยไปครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นชื่อลือนามเราไปมาหมดน่ะแค่เราเฉียดลานวัดท่านน่ะเราจะรู้เหรอ จริงไหมถ้างั้นหมูหมาเป็ดไก่อยู่ในวัดก็บรรลุธรรมไปหมดแล้ว อยู่ในวัดท่านจริงไหม เราต้องมาฝึกฝนเรียนรู้จากสภาวะตนเอง คือต้องอาศัยคำชี้แนะของพี่เลี้ยงคือครูบาอาจารย์ เวทีต้องมีพี่เลี้ยงจริงไหม ทุกเวที ขนาดเรียนบวชภาคฤดูร้อนก็ยังมีพี่เลี้ยงเลย จริงไหม ยังมีพี่เลี้ยงอยู่เอ้า ถ้าไม่งั้นปล่อยปละละเลยก็ไม่ได้สิ เด็กก็คือเด็ก มันต้องมีพี่เลี้ยงขนาดนางงามเนาะ ทุกเวที แล้วนักมวยขึ้น ต่อยแต่ละทีขึ้นชกแต่ละทีมีพี่เลี้ยงไหม แล้วเราปฏิบัติธรรมไม่มีพี่เลี้ยงคือ คำชี้แนะจากครูบาอาจารย์นั่นแหละคือพี่เลี้ยง ถ้าเราไม่น้อมนำทำตามในการปฏิบัติเราจะมาแฉในความรู้ตัวเองนี่โอ้โหไม่รู้เงาหัวของครูบาอาจารย์ งั้นถ้ารู้จริงบรรลุจริงทำไมไม่บวช มันก็ต้องมาบวชสิจริงไหม รู้แล้วไปเฉยเตะอยู่นู่น อยู่ในวัดนี่อดข้าวนะ เขากินวันละ3 มื้อต่อวันน่ะแต่ กินวันละครั้งวันละหน เวลาไปอดตาหลับขับตานอนอยู่บนภูเขาอยู่ในถ้ำในเหวล่ะ3 วัน 4 วันฉันมื้อ เอาสิ แล้ว จบมหาเก้าประโยคได้อดข้าวถ้าไงหลวงตาท้าเลยท้าประลองเลยว่า มหาเก้าประโยคนี่มาสิ มาอดข้าวแข่งกับหลวงตาไม่ได้ท้าเรื่องภาวนาหรอกแค่อดทน ใครจะทนได้กว่ากันจริงเนาะ หลวงตาอย่างต่ำหลวงตาได้8 วันแล้ว ในชีวิต คืออดมาฉันเป็นน้ำปนงน้ำไม่ต้องไม่แตะคือน้ำเปล่าอย่างเดียว คือน้ำเปล่าอย่างเดียวคือ8 วัน โอ้ขนาดคนกินวันละ3 มื้อนี่ก็นักปฏิบัติธรรมเห็นไหมเขาไปสมโภชพระ โอ้โหใส่ชุดขาวรับศีลแปดสดิบดีโอ้โหไปยืนเข้าคิวเรียงแถวเอาของลงทานกับพื้น โหหลวงตาเคยพูดอยู่ อิติปิโสภควาของกินเต็มตะกร้าแล้วก็ลูกต้อนหลาน แล้วมันเป็นธรรมตรงไหนแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยไปสมโภชพระไปปฏิบัติธรรมแล้วก็บอกลูกบอกหลานขอเงินลูกเงินหลานว่ามึงให้เงินกูหน่อยสิกูจะไปปฏิบัติธรรม มันเป็นธรรมตรงไหนอ่ะ คือไปเอาแท้ๆเลย คือไปโกยของเขาอ่ะมันต้องไม่ใช่มีของมันไม่มีของฟรีนะของฟรีไม่มีในโลก เราต้องภาวนาใช้หนี้เขานะ ถ้าเราภาวนาไม่เป็นติดลบนะ รู้จักคำว่าติดลบไหม อย่างข้าราชการบางคนเนาะมีโอติดลบอยู่ เบิกเยอะเกินไง คือกู้ยืมมาเยอะแล้วทีนี้เขาหักเงินเดือนไง มันเงินเดือนติดลบโอ้โหกว่าจะเกษียณแล้วอีกไม่กี่ปีแล้วเกษียณเงินไม่มีติดบัญชียังติดลบอีกเกือบล้านอ่ะ เนาะหน้าใหญ่ไหมล่ะ ไปนั่นไปนี่ก็ใส่ซองก็โอ้โหช่วยงานนี่ข้าราชการก็เป็นครู นะเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างนี้คือใส่ซองเขาเยอะ ถ้าจะใส่101ก็โอ้โหไม่สมศักดิ์ศรีอัตตาไหม ไม่นั่นแหละคือไม่รู้ตนไม่รู้ตนก็ย่อมไม่รู้ท่านไง มันประมาทไงถ้าจะพูดถึงแล้วยังอยู่ในความประมาท ยังไม่รู้เรื่องในการปฏิบัติธรรมแต่รู้อยู่ คนพูดส่อเสียดนินทาว่าอะไรที่โกรธจัดเลยแหละรู้อยู่แต่ไม่รู้รู้เท่าทันจริงแต่ไม่เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันแต่คนอื่น <laughs> เนาะ เอ๊ะนักปฏิบัติเขาปฏิบัติกันยังไงช่วยบอกหลวงตาหน่อย คำว่าปฏิบัติธรรม หลวงตาไปเห็นหลายสถานที่คือหลวงตาก่อนบวชหลวงตาก็ไปทุกวัดเนี่ยไปสมโภชพระบ้านนอกคือทางอีสานก็จะ นิยมกันสมโภชพระ ไปทุกวัดปีหนึ่งหลวงตาจะไป9 วัดอย่าง